มาถอดของ SPM นะครับผมเป็นตู้รุ่นLT12 นะครับผม LT12 จะเป็นไดเดียวนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะว่าดอกรุ่นไหนนะครับผม สำหรับที่ใครที่ อยากได้นะครับผม แต่ตู้ติดจองแล้วนะครับผม ตู้ติดจองนะครับผมแต่เหลือแต่ ดอกนะครับผม ก็ ตู้บริษัทนะครับจะใช้ ทีนัทนะครับผมส่วนมากนะครับผม ไม่ค่อยใช้ ครับจะเป็นดอก ปากลายเละนะครับผมเป็น ดอกรุ่นไหนเดี๋ยวเรามาถอดเลยนะครับผม เดี๋ยวนี้
ถอดตะแกรงออกทุกอันไปเรื่อยก่อน
เดี๋ยวเรา ถอดตะแกรงออกก่อนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นปากลายเล่นะครับผม ก็ ใครซื้อไปก็จะเป็นติดปาก ไปด้วยเลยนะครับติดปากได้ไปด้วยนะครับผม คุ้มมากนะครับผม ปล่อยไปใบละ 3,000 นะครับ ใครที่ว่าคุ้มก็จัดไปใครที่ว่าไม่คุ้มก็แล้วแต่ท่านนะครับผม ก็ว่ากันไปนะครับผม ก็ ถอด ไม่ง่ายและก็ไม่ยากนะครับผม ก็เพราะว่าเป็น นะครับผมดอกสวยมากนะครับผม น่าจะเป็น E300 นะครับผมเจ้าของเดิม เพราะว่า E300 นะครับผม นี่ก็จะไปอยู่เจ้าของใหม่นะครับตัวนี้ไม่ใช่สเปคบริษัทนะครับผม ย้ำนะครับผม แต่ก็ใส่สเปคมา สูงไม่แพ้บริษัทนะครับผม บางที การแมทดอกแมทตู้เขาทำมาได้ครับมันก็ ดีหมดแหละครับผมแล้วแต่คน จะทำเอานะครับผม มันไม่ใช่แค่ตู้นะครับผม มีเครื่องปรุง มีอะไรที่มันดูดีนะครับ มันก็เสียงดี ไปตามนะครับผม ไม่นี้ถอดยากหน่อยนะครับผม ไม่ออกนะครับ ไม่ออกครับผม อะไรเนาะ แข็งครับผม ออกมาครับ ถ้าตัวนี้ไม่หลุดไม่รูดข้างในก็ถือว่าโอเคนะครับผม นี่วางผิดแบบนะครับเดี๋ยวเราวางใหม่ดีกว่าเนาะ ดอกสวยครับผม เดี๋ยวลุ้นกันว่าเป็นดอกรุ่นไหนนะครับผม เดี๋ยวเป็นโครงปั๊มนะครับผม เราจะส่งไป ที่ปทุมธานีนะครับผม เรามาจากปทุมธานีมันก็จะกลับไปอยู่ปทุมธานีคืนนะครับผม <laughs> เจ้าของเขาหาเพิ่มนะครับผมเพราะว่า มันก็ประหยัดกว่ามือหนึ่งนะครับเป็นพัน ถ้าเทียบกันสำหรับ ผมก็ว่ามันคุ้มครับเพราะว่า1,100เราก็สามารถเอาไปซื้ออย่างอื่นได้เยอะแยะครับผมสำหรับคนที่เห็นค่าเงิน บางคนโอ้ยไม่คุ้มเลยซื้อใหม่ดีกว่าก็แล้วแต่ครับผม บางทีเนาะต้นทุนคนเรามันไม่เหมือนกัน นะครับผม เดี๋ยวมาดูดอกแรกนะครับผม ดูดอกแรกกัน ว่าจะเป็นดอกอะไรนะครับผม สวยนะครับผม เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปไว้แป๊บนึงนะครับผม ถ่ายรูปเอาไว้ให้เจ้าของใหม่เขาดูซะหน่อยหนึ่งนะครับผม สวยมากครับผม ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน ก็เดี๋ยว ถอดเสร็จก็ ให้ดู สักใบหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าสเปคจะเทียบเท่าบริษัทได้ไหมครับบริษัทมือสองก็ อยู่ประมาณสักใบละ 7,000นะครับผมมือสองกัน โอ้แข็งปึ๊กเลยครับผม
เฮ้ยระวัง
เกือบจิ้มดอกครับผม เขาก็ใส่ผ้ารองมานะครับผมสเปคเทพครับผมสเปคเทพแน่นอนนะครับ ไม่อยากแกะเลยครับผม สวยงามมากครับผม สเปคนี้ก็โอเคแล้วครับผม ถือว่าเด็ดๆเลย ใครที่ ชอบในน้ำเสียงนะครับผม แต่เราต้องตัดแล้วนะครับผมว่าทำมาดีมากนะครับผมการบัดกรีสายหรือว่าการทำสายออกมานะครับผมเดี๋ยวจะให้ดู network นะครับผมว่าสวยไหม เป็น network armature เลยนะครับผม ก็แพงนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยว network armature นี่สวยๆนะครับ900รวมส่งนะครับผมตัวละ900รวมส่งนะครับตัว E 300ดอกละ 1,500 นะครับผม ดอกละ 1,500 นะครับสภาพ 98% เลยนะครับใครสนใจนะครับผมเดี๋ยวเราถอดไดมาดูนะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับผม แต่ปากน่าจะไปพร้อมตู้นะครับผม เรา ไม่ได้ขายนะครับเดี๋ยวดูไดครับว่าไดรุ่นไหนนะครับผม สเปคจะคุ้มไหมนะครับกับการ ไปเหมามาจากกรุงเทพนะครับผม มาดูกันนะครับผม ลุ้นไปพร้อมๆกัน ออกมาไหมครับน่าจะออกมาได้นะครับผม มาแล้วครับผม เป็น D750 2016 นะครับผม 2016 เลยนะครับ สุดคุ้มแน่นอนนะครับ เพราะว่า ตอนแรกยังไม่ดูนะครับว่าสเปคไหนก็บอกปล่อยให้เขาไปใบละ 5,000 นะครับแต่เขาไม่เอานะครับผม ก็น่า เสียดายราคาอยู่นะครับผมเพราะว่า
ราคา
ตูดนะครับผมดีรุ่นใหม่นะครับตูดละ 1,500 นะครับผมใครสนใจตูดละ 1,500 นะครับรวมส่งนะครับใหม่ๆเลยนะครับผม วอยเดิมทุกตัวนะครับผม ใครสนใจก็ สอบถามช่างชนได้นะครับผม ก็ 065-086-0361 ช่างชนพนมดงรักนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดี